สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวชุตินันท์ค่ะ วันนี้พามาทำเมนูง่ายๆ เป็นเมนูหลนเต้าเจี้ยวหมูสับกันนะคะ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงที่ใช้ก็จะมีเต้าเจี้ยว หมูสับ น้ำมะขามเปียก เกลือ กะทิ พริกชี้ฟ้าหั่น ตะไคร้ซอย หอมแดงซอย น้ำตาลมะพร้าว และไข่ไก่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำกะทิตั้งไฟนะคะให้เดือดค่ะ เปิดไฟกลางนะคะ ไม่ต้องเปิดแรงมาก เริ่มเดือดแล้ว พอกะทิเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผัดกะทิกับหมูสับให้สุกนะคะ เร่งไฟนิดนึงค่ะ ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ใส่พริกที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยตะไคร้ หอมซอย น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ และใส่เกลือป่นค่ะ คนให้เครื่องปรุงแล้วก็น้ำตาลปี๊บ ละลายให้หมดนะคะ จากนั้นทิ้งให้เขาสุกแป๊บนึงค่ะ ปิดแล้วค่ะ ต้มต่อจนต้นหอมแล้วก็พริกสุกนะคะทุกคน เข้มข้นมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ทำทานเองนะคะ ใส่หมูสับเยอะๆนะคะ จะได้โปรตีนเน้นๆนะคะ สำหรับคนที่ทานเผ็ดสามารถใส่พริกได้มากกว่านี้นะคะทุกคน
พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ไข่ค่ะ ตอกไข่ใส่ชามแล้วก็ตีไข่ให้แตกก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเทใส่หม้อค่ะ จากนั้นเราก็คนนะคะ คนเป็นวงกลมนะคะ ไข่จะได้เนื้อละเอียดดีค่ะ
พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ ก็ปิดเตาแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน หล่นหมูสับเต้าเจี้ยวของเรานะคะ คนๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หลนเต้าเจี้ยวหมูสับเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เสิร์ฟคู่กับผักสดไข่ต้มนะคะทุกคน แต่งหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นแต่งแบบนี้นะคะ สวยๆเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครัวชุตินันท์ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ